หัวหน้าฝ่ายกิจการพลเรือนหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีพบปะองค์กรภาคประชาชนเพื่อสันติและเศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มเสื้อเขียว เสริมสร้างความร่วมมือเพื่อสันติสุขอย่างยั่งยืน หน่วยเฉพาะกิจปัตตานีโดยพันโทพันทวีสุวอหัวหน้าฝ่ายกิจการพลเรือนหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี ได้จัดกิจกรรมพบปะและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับองค์กรภาคประชาชน เพื่อสันติและเศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มเสื้อเขียว ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีเพื่อเสริมสร้างความเข้าใจอันดี สร้างเครือข่ายความร่วมมือและรับฟังความคิดเห็นจากภาคประชาชนในการขับเคลื่อนงานด้านสันติสุขและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ การพบปะในครั้งนี้เป็นโอกาสสำคัญในการแลกเปลี่ยนมุมมอง แนวคิดและข้อเสนอแนะจากภาคประชาชนซึ่งมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมความเข้มแข็งของชุมชน การอยู่ร่วมกันอย่างสันติและการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการดำรงชีวิตเพื่อสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจระดับครัวเรือนและชุมชน หัวหน้าฝ่ายกิจการพลเรือนหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีได้เน้นย้ำถึงความสำคัญขององค์การมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะภาคประชาชนซึ่งถือเป็นกลไกสำคัญในการสร้างสันติสุขอย่างยั่งยืน พร้อมทั้งแสดงความพร้อมในการสนับสนุนและประสานความร่วมมือกับเครือข่ายภาคประชาชนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้การพัฒนาพื้นที่เป็นไปอย่างสอดคล้องกับบริบทและความต้องการของประชาชนในพื้นที่ ด้านองค์กรภาคประชาชนเพื่อสันติและเศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มเสื้อเขียว ได้แสดงความขอบคุณต่อหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี ที่ให้ความสำคัญกับการรับฟังเสียงของประชาชน พร้อมทั้งยืนยันเจตนารมณ์ในการร่วมมือกับภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการส่งเสริมกิจกรรมสร้างสรรค์ พัฒนาชุมชนและเสริมสร้างความสามัคคีในสังคม การจัดกิจกรรมพบปะในครั้งนี้นับเป็นอีกก้าวหนึ่งของความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐและภาคประชาชน ที่มุ่งหวังให้เกิดสันติสุขความมั่นคงและการพัฒนาที่ยั่งยืนในพื้นที่จังหวัดปัตตานีต่อไป